ไขความจริงกับชีวิตแมลงมุมชนิดนี้กันสักที ที่มีคนเคยบอกว่าไอ้ตัวแดงๆนี้ คือตัวผู้ แล้วตัวแบบนี้คือตัวเมีย ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เรามาเฉลยผมมีไทม์ไลน์มาพิสูจน์ให้พี่น้องดูว่า ตัวแดงนี้คือลูกของมันแล้วตัวผู้เป็นเช่นไรเดี๋ยววันนี้ มาดูครับ
วันนี้นะบอกว่ามาด้วย คลิปควันหลงเอดคานพิเศษครับ ไขความลับ <laughs> ที่เข้าใจผิดกันมายาวนาน เป็นตำรานอกกรอบครับ นอกจักรวาล <laughs> โอ้ยดูจะยิ่งใหญ่ คือจริงๆเรื่องนี้นะผมบอกเลยพี่น้องชาวบ้านเนี่ย คือเขาเข้าใจถูกมาก่อนนะแต่มันเพิ่งมาเพี้ยนมาตอนนักวิชาการนี่แหละนะ ก็คือเรื่องของแมลงมุมนะอย่างที่ผมเกริ่นมาเออบ้านผมเนี่ยเรียกว่า แมงไหมนะครับ แต่ทางภาษากลางก็เรียกแมงมุมใยทองบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับนะ เมื่อก่อนนะตัวแดงๆตัวกระติดเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ก็บอกว่า เนี่ยมันเป็นตัวผู้มัน โอ้ย ธรรมชาติมันจะโหดร้ายอะไรขนาดนั้น จริงๆไม่ใช่ครับนะมันก็คือลูกมันนั่นแหละ ครับชาวบ้านเนี่ยเขาเคย เขาเคยพูดมาถูก แต่นักวิชาการบอกไม่ถูก ทำไมชาวบ้านรู้ก่อนไม่ได้สักเรื่องไง
เอ้า
ชาวบ้านเข้าใจถูกครับ วันนี้ผมมีไทม์ไลน์ไล่นะ <laughs> นักวิชาการดูอยู่อย่าหมั่นเคี้ยวแล้วกันนะ ผิดถูกก็ว่ากันนะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็มั่วกันมาทั้งนั้นเลย นะมั่วมาทั้งนั้น แต่วันนี้ผมมีไทม์ไลน์นะ ไล่เป็น step step เลย นะไปดูกันนะผมพิสูจน์ได้นะครับนะ ว่าตัวไหนผู้ตัวไหนตัวเมียตัวไหนลูกมันนะผมพิสูจน์ได้นะไปดู อ่าไปเย็บเย็บกันก่อนครับ
นี่ไง มันจะเป็นตัวผู้มันในปลื้มมันเล็กขนาดนี้ นี่คือเราเอาลงมาจากใยของแมงไม้ตรงนี้เดี๋ยว เอาขึ้นรับไปเปื่อน นะ เอาละครับ ทีนี้เรากลับมาดูครับ นะที่เขาบอกว่า ไอ้เจ้าตัวแดงๆเนี่ยมันเป็นตัวผู้มันนะครับ พี่น้องดูครับ ช่วงนี้ พี่น้องสังเกตนะดูที่ตายของมันนะครับ ตายมันจะป้อมๆนะตอนนี้นะ <laughs> ตายมันจะป้อมๆนะตัวแดงๆเนี่ย นะ เนี่ยครับมันเป็นลูกมันนะครับนะมันไม่ใช่ตัวผู้มันนะโอ้โหเข้าใจผิดกันมานานเหลือเกินแล้ว หลายคนบอกว่าเข้าใจผิดอยู่ได้เราเข้าใจโต๊ะมานานเนี่ย นะครับ ให้พี่น้องสังเกตนะ ไอ้เจ้าตัวแดงๆเนี่ยมันจะ มันจะท้ายมันจะ เป็นป้อมนะ นะเนี่ยอันเนี้ย ที่ใยเนี่ยมันมีตัวสีแดงเนี่ยเป็นอกเจ็ดตัวเลยนะครับ นะ แล้วเดี๋ยว นะพอมันโตกว่านี้นิดนึงนะครับ ท้ายของมันก็จะยาวขึ้นนะเดี๋ยวผมพาไปดูครับ เห็นหรือไม่ ว่าเนี้ย มันเลยจากการเป็น เนี่ยมันกำลังท้ายมันกำลังจะยาวขึ้นนะ นี่นี่ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย ทีหลัง ทีนี้เวลาท้ายมันยาวขึ้น นะจากที่มันท้ายมันกุดๆนะ ท้ายมันกุดๆเนี่ยมันโตขึ้นแล้วไอ้มันโตขึ้นแล้ว ทีนี้มันก็จะเริ่มกลายสีแบบเนี้ย ก่อนที่จะเข้าสู่วัยเนี้ย เรายังมีอีกรุ่นหนึ่งนะนะ จากท้ายกุด นะเริ่มมาเป็นตัวแบบนี้นะครับ ทีนี้จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียสีสันมันจะเป็นตัวบอกนะแต่สีแบบเนี้ย ตัวเมียไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกมันเห็นไหมท้ายมันเริ่มยาวออกแล้ว จากท้ายกุดนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู ตัวที่โตกว่านี้นิดนึง ไปครับ หวัดดีน้องสาว เอ้า งื้อ เหนื่อยครับ จากตัวที่ เป็นสีแดงแล้วเริ่มเริ่มมีท้ายยาวขึ้น นะพอท้ายยาวขึ้น มันก็จะเริ่มที่จะแยกตัว เริ่มมีสีสันเพื่อแยก ให้ธรรมชาติรู้ว่าตัวไหนผู้ตัวไหนตัวเมีย นะสีสันบนหลังบนตัวของมันเริ่มบ่งบอกแล้วครับเห็นไหม นี่ไงตัวเมียอีกตัวหนึ่ง ที่รอคอย วันเติบโตและสืบพันธุ์ต่อไปนะครับ แต่ตัวผู้มันหายาก ไอสัตว์ชนิดเนี้ยผู้มันมีน้อยสงสัย นะทีนี้เลิกสงสัยสักทีนะว่าไอตัวแดงอะไอตัวแดงๆที่อยู่ตามใยอะนั่นน่ะลูกมัน เออ โอเคนะ เดี๋ยวเราตามหาตัวผู้ผมคงคิดว่าน่าจะมีแหละมันคงจะไม่กลับอเมริกาแน่ ยังคงอยู่ประเทศไทยแหละไปดูครับ เราจะเดินตามหาตัวผู้มัน <laughs> มันต้องเจอ ได้เปิดโปง สิ่งที่เข้าใจผิดกันมานานแสนนาน ลุยหาตัวผู้ครับ
โอเค
คิดว่ามันจะกลับอเมริกา
Oh my god.
<laughs> เออยังโย วีซ่ายังต่ออายุอีกหลายวัน นี่ไงตัวผู้ แมลงมุมชนิดนี้ เด้อ
นี่คือตัวผู้พี่น้องครับ พี่น้องดูไว้เลย ตัวผู้มันจะ มันจะเป็นสี สีงามอย่างนี้แหละนะเป็นสีอามอย่างนี้แหละครับ แล้วขาของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่คือตัวผู้นะพี่น้องสังเกตเลยนะ
รังของตัวผู้มันก็จะไม่มีตัวเล็กๆแดงๆนั่นเห็นไหม เนี่ยใยมันอยู่นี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 ่ นี่ใยมันเห็นไหมนี่นี่นี่ใยใยใยแล้วตัวมันอยู่นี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 ่ อ่ะเอา นี่ อ่ะแล้วนี่เนี่ยรังมัน เห็นไหม มันไม่มีตัวแดงๆอยู่เลยเห็นไหม นะมันไม่เลี้ยงลูกอ่ะพวกนี้ไม่รับผิดชอบหรือเปล่าวะ
Oh no.
เห็นไหม
ถ้าผู้มันตัวเล็กขนาดนั้นนะพี่น้องครับ อย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่จะผสมพันธุ์เลย จับตัวผู้ยัดกลับไปในท้องตัวเมียยังได้เลย <laughs> นักวิชาการว่านี่ <laughs> ตาแกน้อยเดี๋ยว จับบีบคอยด้วย <laughs> นะจริงไหมครับผมไล่ตามลายมาให้พี่น้องดูเลยนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ไอ้ตัวแดงๆนั่นจะเป็นตัวผู้นะมันไม่ใช่ครับ ผมก็เป็นลูกมันนั่นแหละ นะ แล้วแล้วฤดูกาลเนี้ยมันก็ออกลูกแล้วไง มันก็ออกลูกออกมาแล้ว ถ้าใครคิดว่า ถ้าใครไม่เชื่อผมนะแต่ผมก็ไม่ได้บังคับให้ให้ใครเชื่อนะ แต่ถ้าหากว่าใครไปนำหลักฐานมาให้ผมดูได้นะ คือ ไหนล่ะรังของมันไหนล่ะลูกของมัน ลูกมันมีหน้าตาเป็นยังไงล่ะไอ้เจ้าแมลงมุมแบบเนี้ย นะไปไปถ่ายมาให้ดูหน่อยนะ ใครก็ได้ลองลองทำเป็นสารคดีมาก็ได้นะลองดูลองดูนะ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่า จะอย่างโน้นอย่างนี้นะ <laughs> แล้วนี่หลักฐานของผมไง ผมก็มีหลักฐานเห็นไหม ผมก็ไล่ตามลายให้ดูเลยว่าเนี่ย มันเริ่มต้นจาก นะตัวตัวมันเล็กขนาดเนี้ยแล้วมันก็ค่อยๆโตขึ้นแล้วแล้วท้ายมันก็เริ่มยาวขึ้นยาวขึ้นแล้วมันก็แยกตัวออกมานะ มันมันก็แยกตัวออกมา ซึ่งแต่แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นในพี่ในน้องของมันอ่ะมันมันโตไม่พร้อมกันไง ตัวตัวที่โตแล้วมันก็แยกตัวออกไป ตัวที่ยังไม่โตมันก็ยังอยู่ กับที่รังของแม่มันเห็นไหม มันก็ยังอยู่ทีนี้พอมันโตเต็มที่ระดับหนึ่งมันก็แยกตัวไปทีนี้สีสันของลำตัวมันอ่ะจะบ่งบอกว่า มันเป็นเพศผู้หรือเพศเมียเห็นไหม เห็นไหมนี่หลักฐานผมเห็นไหมชัดเจนอยู่แล้วพี่น้องครับ
ยัง ว่า ไอ้แมงมุม ใยทองที่เขาว่านี่ เพราะว่าตัวผู้ <laughs> ไม่ใช่นะ ก็มันมั่วเมื่อนั่นแหละนักวิชาการบางทีมันก็มั่วเอา ยกตัวอย่างเจนให้รู้ไหม ยกตัวอย่างเจน ไอ้กระดูกไดโนเสาร์ ที่ไปพบมาเทว่า ที่ปลายกลางมันนิดนึง
ว่ามาตำจะจนเป็นตัวเป็นตน นะปอบโดกใกล้กลางไว้เดียวนี่นะ ก็มันมั่วไงมันมั่วแต่แบบมันมั่วแบบเชิงมีก็เรียกว่ามั่วแบบมีหลักการ ซึ่งอีกอย่างนึงก็ไม่มีใครไปเที่ยงไง เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่เคยเห็นตัวจริง <laughs> ในโลกก็มั่วมั่วมานั้น มั่วจนเป็นตัวเขาหวะ
แล้วตึงเตสำคัญรูปหรือลาวอันคือกระดูกปลายคางมัน
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและเพลย์ลิสต์เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ